โอเค สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Baby Blues Nightmare นะครับ เกมนี้เหมือนว่าเราจะรับบทเป็นเด็ก วัยเขาเรียกอะไรอะวัยหัดเดินนะครับ แล้วก็เราต้องหาวิธีทางนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอดจากฝันร้ายนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกด New Game เลยครับ เฮ้ยมีเสียงเด็กร้องด้วย Please any key โอเค ใน please ว่ะ place มาครับ นี่เราอยู่กันที่ไหนอ่ะ
It's all right, baby boy.
ไม่เป็นไรเด็ก น้อย
Let me tell you a little story
เดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับเด็กผู้ชายที่มีชื่อว่าเอเดนให้ฟัง
about a little boy named Aiden. Aiden was a very,
เอเดนเป็นเด็กผู้ชายที่
very special boy.
วิเศษมากๆเขาค่อน
He was a bit different than the other kids around his age.
ข้างแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆที่อายุไล่เลี่ย กัน
Instead of playing with the other kids,
แทนที่จะเล่น กับเด็กคนอื่นๆ
he loved to play with his toys.
เขาชอบที่จะเล่นกับของเล่นของ เขา
While all the other kids chose the most beautiful dolls to play with,
ในขณะที่เด็กคนอื่นๆ เลือกของเล่นที่ดูดีมากที่สุดที่จะ เล่นด้วย
Aiden, on the other hand, used to ask all the time why the ugly dolls always got ignored,
เอเดนมักจะถามตลอดเวลา ว่า ทำไมตุ๊กตาที่น่าเกลียดถึงมักถูก ละเลย
while only the beautiful ones got the most attention.
มีเพียงตุ๊กตาที่สวยงามเท่านั้นที่ได้รับความสนใจมากที่สุด
So Aiden loved to collect the least beautiful dolls so they don't feel left out.
ดังนั้น เอเดนเลยชอบที่จะสะสมตุ๊กตา ที่สวยน้อยที่สุด เพื่อที่พวก มันจะได้ไม่รู้สึกถูกทิ้ง
Aiden always felt sad when someone was being left out.
เอเดนรู้สึกเศร้า เสมอเมื่อ มีคนถูกทิ้ง
He wanted to be kind to everyone,
เขาอยากจะ ใจดีกับทุกคน
despite their looks.
แม้ว่าหน้าตาพวกเขาจะ
Aiden was obsessed with a show called Red Belly and Friends and collected all its dolls,
ดู เอเดน หมกมุ่นอยู่กับ การแสดงที่มีชื่อว่า Red Belly and Friends
except
และสะสมตุ๊กตาทั้งหมด
Red Belly himself,
ยกเว้นตัว Red Belly เอง
because even though Red Belly was the nice looking one,
เพราะถึงแม้ว่า Red Belly จะดูเป็นมิตร
he was always mean to the other dolls.
แต่เขามักจะใจร้ายกับตุ๊กตาตัวอื่น เสมอ
Aiden didn't like when someone was mean to others.
เอเดนไม่ชอบที่มี คนใจร้ายกับคนอื่น
He had kitty paws,
เขามีตัวอุ้งเท้าแมวคุณฟันกระต่าย
Mr. Bunny Teeth, Miss Starry,
คุณดวงดาว
Honey Claw, and Cloudy Head.
กรงเล็บน้ำ ผึ้ง และหัวขุ่นมัว
He always wanted them to sleep next to him
เขาต้องการให้พวกมันนอน อยู่ข้างๆเขา
because they made him feel
เพราะว่ามันทำให้เขารู้สึก
safe.
ปลอดภัย
The real monsters wouldn't come near him
สัตว์ ประหลาดตัวจริงจะไม่มาใกล้เขาเพราะมีตุ๊กตาเป็นเครื่อง
because the dolls were his protection.
ป้องกัน
Aiden never went anywhere without them.
เอเดนไม่ เคยไปไหนโดยที่ไม่มีพวก มัน
Everywhere he went, he took them with him.
ทุกที่ที่เขาไป
Each and every
เขาจะพาพวกมันไป ด้วยทุกๆตัว
one of them. Until one day,
จนกระทั่งวันหนึ่ง
they were gone.
มันหาย ไป
Maybe it was the work of Red Belly,
บางทีมันอาจจะเป็น
the nicest one in the group.
ฝีมือของเรดเบลลี่
Because sometimes
คนที่น่ารักที่สุดในกลุ่ม
the real monsters
เพราะบางครั้ง
come in a nice way
สัตว์ ประหลาดตัวจริงก็มาแบบน่ารัก
and with a friendly face.
และหน้าตาเป็นมิตร
Good night.
ฝันดีจ้ะ อุ้ยฟ้าผ่าอย่างดังเลยครับ แล้วตุ๊กตาทุกตัวก็คือหายไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้น กำลังสลึมสลือนะครับ ดูจากท่าทาง อุ้ย โอเค ได้ยัง ทำไมมันหันไวจังล่ะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมปรับ เมาส์ sensitive แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ได้ยัง ดีขึ้นปะเนี่ย ทำไมมันหันไวอย่างเงี้ย ตัก อันนี้เป็นไง ไม่ได้ดีขึ้นเลย โอเค เราลองเดินกันครับ เราต้องหาตุ๊กตาให้ครบ5ตัวครับ อันนี้ปะ อันนี้นับเป็น1ไหม หมุนได้นะครับ คลิกซ้ายเพื่อหมุน แล้วก็คลิกขวาเพื่อขว้าง อันนี้อะไรอ่ะ รูปหัวกะโหลก ตุ๊กตาหายไปได้ไงครับ แล้วคือ แต่ละตัวหน้าตาอย่างหลอนเลย เนี่ย กด Q แล้วเอาไปไว้ไหนอ่ะ อุ๊ย ทำไมมันกระพริบตากันวะ เอาไปไว้ที่เตียงครับ อันนี้ก็จับได้ มีอะไรอยู่เปล่า ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวนะ กระโดดได้ปะเอ้ย กระโดดได้ครับ นี่ ปึ๊บ ดาบเหรอ ดาบทำอะไรได้ อุ๊ย กดวิ่งได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมเอามาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงเตียงให้หมดเลย มีอะไรหยิบอีก มีอะไรหยิบได้บ้างอีก อันนี้ภาพวาด เดี๋ยวนะ ไอตัวแดงๆนี่คือ Red Belly ป่ะครับ ใช่ไหม และไอ5ตัวที่เหลือ ก็คืออีตัวจ้อยๆ อยู่ด้านขวาขวาล่างนะครับ โอเค แสดงว่าไอตัวพวกนี้น่าจะแบบไม่ได้เขาเรียกอะไร ไม่ได้มีผลอะไร วางไว้ อันนี้เลื่อนได้บ่ น่าจะเลื่อนไม่ได้ แต่ปีนได้ครับ อันนี้ล่ะ เปิดได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวเราลองออกไปข้างนอกครับ ออกไปได้ปะนี่ได้ มีตุ๊กตา อุ้ย ฟ้าผ่าอย่างดัง อุ้ย เสียงใครคุยกัน อุ้ย เหมือนเขาทะเลาะกันนะครับ ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยอะข้างล่างอะ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ ผมเปิดประตู นี่ เปิด ป่ะ ดูซิ อ๋อ โอเค ไปครับ อันนี้ พ่อกับแม่เหรอ อุ้ยเสียงอะไร อันนั้นคือพ่อแม่ทะเลาะกันเหรอครับ เราต้องไปหาวิธี เขาเรียกอะไร ปลดล็อกประตูหลักนะครับ เฮ้ย มัน น้องเขาพูดอะไรหรือเปล่า อันนี้ล็อกจากอีกฝั่งนะครับ เปิดไม่ได้ นี่เราต้องไปหาอะไรมาเปิดตรงนี้นะครับ ว่าแต่อยู่ไหนอะ ก้มได้ปะเอ้ย ก้มได้ว่ะ ดูสิสอดส่อง เฮ้ย นี่ อ๋อ ต้องไปเอาเก้าอี้ มา โอเค อันนี้เรากำลังคานอยู่ โอ๊ย เมาส์บังคับยากมากทุกคน พ่อแม่ก็คือทะเลาะกันไม่หยุด สักทีนะครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไป ตรงนี้ครับ วิ่งไปเลย ด้านไหน ด้านขวา อ่ะ แล้วก็วาง โดดดึงขึ้นไป ก็เปิด เอ้า อันนี้คือหมายถึงประตูไหนอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ครับ โอเค ว้าว นี่ ดูเหมือนจะเป็นห้องเด็กเล่นนะครับ อุ้ย ปิดได้ไหม เฮ้ ดูสิ ปึ๊บ ดึง อุ้ย ทำไมต้องกระพริบตาด้วยอ่ะ เอ้ย what เกิดอะไรขึ้น สำรวจแป๊บนะครับ ข้างหลัง อุ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ เรา เอานี้ออกมาก่อน ผมว่าไอ้ท่อนี้น่าจะไปได้ เปิดเองอีกแล้ว ปิด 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 ปิดซะ ออกไป เดี๋ยวขอดูรูปนี้แป๊บนะฮะ รูปนี้สื่อถึงอะไรครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปดีกว่า นี่ อันนี้ ไม่ใช่ตุ๊ก อุ๊ย มือ นิ้วน่ารักจังเลย โอ้ช แล้วน้องก็สรรหามุดท่อด้วยนะประเด็น มาโผล่ห้องไหน นี่คืออะไร เหมือนจะเป็นห้องนอนพ่อกับแม่นะครับ อันนี้ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 บวก 2 0 บวก 0กำลังเรียนบวกเลขเหรอครับ ไหนดูนี่สิ เป็นต้นไม้ แล้วก็ อ่านว่าอะไร เฮเดน เฮเดนว่ะ คือเอเดนต่างหาก ใช่ไหม เอเดนหรือไอเดน นั่นแหละครับ ช่างมัน อันนี้คือ พ่อกำลังถืออะไรสักอย่าง และกำลังตะคอก แม่อยู่เหรอ อันนี้ไดโนเสาร์ อ๋อเป็นภาพวาดต่างๆครับ มีรูปนี้อีกแล้ว อ๋อ มันก็คือ อันเดียวกัน เอ้า ทำไมโซฟามาอยู่ตรงนี้อะ เดี๋ยวมาดูครับ ขอสำรวจแป๊บ ทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ โอเค เราน่าจะต้องไปตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ดินสอเราจับได้นี่ ใช่ไหม นี่ไง เอามา <coughs> วาดได้เหรอ ว้าว นี่ วาดรูปหัวใจ อ้อ อันนี้วาดได้ไหม ไม่ได้ บวกเลขกันหน่อยครับ จากคณิตศาสตร์ ปึ๊บ เอา ปึ๊บ ปึ๊บ ปังปอนผม3เส้น โอเค เรียบร้อย อันนี้เมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรนะ ผมอ่านไม่ทัน เฮ้ย นี่ไง ล็อกจากอีกฝั่ง ก็ยังไม่ได้ เฮ้ย กุญแจ ตรงนั้น ฮึบ <laughs> ไม่ได้ครับ มันเลื่อน มัน อันนี้ ผมอยาก โอเค นี่ อยากกระโดดขึ้นไปอ่ะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ หรือว่าเราต้องปีนขึ้นตรงนี้ เด็กมันจะปีนได้แล้วหรอ ไม่ได้ อุ๊ย เอ้า เปิดได้เหรอ เปิดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กด E แล้วไงครับ กดแล้ว ไม่เห็นได้เลย What ทำไมอ่ะ ไม่ ทำไมเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ผมต้องทำไงครับ ไม่เห็นได้เลย เนี่ยเราน่าจะต้องเอาออกมาแล้วก็ไต่แบบกุญแจ ใช่ปะ แต่ประเด็นตอนเนี้ยผมจะเปิดตรงนี้ยังไง หรือต้องต่ำกว่านี้ E นี่ไง E เอา อ๋อ โอเค เราต้องกด E แล้วก็กดดึงครับ ว้าว แล้วก็ดึงออกมา ไม่ อันนี้ไม่ต้องเยอะ เอาขึ้นไป นิดนึง โอเค ให้พอปีนได้ครับ แล้วก็เยอะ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 ไป เยอะไป อ่ะ นี่ไง ปึ๊บ อันนี้ก็ใช้ได้อะ ไม่ใช่ใช้ได้ จับได้หมดเลยนะครับ ทิ้ง ให้หมด ปึ๊บ อึ อึ แล้วเราสามารถตรวจสอบได้ครับ นี่ไง เมนเกตนะครับ โอเค เอาไปเลย ไปละ ไปประตูหลักการ ย่อยังไงนะ โอเค มันเหมือนมีเสียงอะไรหายใจแบบ อุ้ย อะไรย่ะ ตัวอะไร อุ้ย เฮ้ย อันนี้ตุ๊กตา อุ้ย มีเสียงด้วย แป๊บนึงนะครับ สำรวจแป๊บ ใช่ตุ๊กตาเราปะเนี่ย ล่วงมาจาก อุ๊ย ไอ้นี่ ไอ้ตัวที่หนึ่งปะ ตุ๊กตาเรา5ตัว ที่หน้าตามัน น่าสยดสยองอะครับ ไม่รู้ ไม่แน่ใจ แต่ว่าผมขอกลับไปเปิดประตูหลักก่อนแล้วกัน โอเคครับ นี่ เกาะ เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แหลก อุ้ย อุ้ย ใคร เสียงเราร้องไห้เหรอ ตายแล้ว เขาก็รู้ดิ อันนี้ประตูหน้าปะ อันนี้เป็นประตูฮอลเวย์ ว่าแต่ทำไมบ้านถึงมีโซฟามาแบบ กั้นประตูอะไรเงี้ยครับ เราต้องไปหา กุญแจครับผม อันนี้เข้าได้ ตรงนี้ ไม่น่ามีอะไร อุ้ยน้องหยุดร้องได้ไหมครับ แป๊บนึง ผมเห็นรูป อยู่นอกประตูเหรอ Mister Bunny Teeth อ่านยากเหลือเกิน ทำไมมันหน้าจอมันสั่นแบบนี้ล่ะครับ อ๋อ หาช็อกโกแลตกิน อันนี้กินกินกิน กินซะ กินซะ กินยัง ช็อกโกแลตอยู่ไหนอีก อุ้ย วอด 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 มีช็อกโกแลตให้กินไหม แถวเนี้ย โอ้ my god โอ้โห เกมเด็กจริงปะเนี่ย อ๋อ โอเค เราหลบได้ครับ โดยการ นี่ ใครมา ว่าแต่ใครมา อุ้ยร้องอีกแล้ว ช็อกโกแลตอยู่ไหน เดี๋ยวนะ ผม เฮ้ย บนโต๊ะนี่ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ ขวดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ห้องนี้น่าจะมีช็อก นี่ไง นี่ไง กินไปเลย กินไปเลย ไอ้หนู กินไปเลย แล้วก็เงียบๆ หมดแล้วหรอ ช็อกโกแลตมี โอ้ my god นี่ไง กินได้ เฮ้ ไม่เห็นเพิ่มเลยอะครับ ตอนนี้เรากำลัง เดินตามรอยเลือด ห้องนี้มาไปยังวะ โอ้ เสียงอะไรอะ ออกไม่ ออกไม่ได้แล้วด้วย ต้องไปไหน กระโดดขึ้นนี่ มานี่ โอ้โห น้องกรี๊ด กรี๊ดแบบ กรี๊ดหนักจัดเลยนะครับ ไอ้พวกนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้ครับ ไปทางไหนอะ นี่ ที่ช็อกโกแลตมีแค่นี้เองเหรอ น้องอย่าเพิ่งร้อง เดี๋ยวนะ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ครับ มันมีโซฟากั้นอยู่ เอาละ ลกละ ผมต้องทำไงวะ ช็อกโกแลตมันไปอยู่ไหนหมดอะ มีแค่นี้เอง โอ้ติดด้วยตรงนี้ ใจเย็น เดี๋ยว เดินกลับมาห้องนี้ก่อนครับ แล้วก็ มัน อันนี้คือให้ทำอะไร ผมปีนขึ้นไปดูก่อนดิ ปึ๊บ หลบ แต่ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยอะ เดี๋ยวนะ เครียด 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 ตรงนี้ไม่มีครับ ตรงนี้เปิดไม่ได้ไม่มีอะไรเปิดได้เลย ตู้เย็นเปิดได้ปะมีอะไรให้กินบ้าง อันนี้ ล็อกอีก อุ้ยนี่ไง อุ้ย ต้องลงไปจริงๆโอ้ โอ้ my god โอ้โห เสียงกรีดร้องของเด็กนี่มันช่างอุ้ย อ๋อ เราต้องเดินระวังด้วยนะครับไอ้ปี๊บๆอ่ะ นี่ใครตุ๊กตาเราเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอเคครับค่อยๆค่อยๆไป อุ้ย save แล้ว save แบบ เฮ้ย อ๋อทำอะไรไม่ได้ เอามาทำไม อุ้ยไม่ต้องร้องอุ้ย what อันนี้ ไปแล้ว โอ้โหข้างบนมีตุ๊กตาถูกห้อยอยู่เต็มเลยครับ ออกประตูนี้ ล็อกอีกแล้ว ผมต้องไปไหนอะอย่าบอกนะว่าต้องเดินเข้ามาตรงนี้หรอ เนี่ยมือมันจะขยับปะ อุ้ย อ๋อ เนี่ยมันมีให้ขึ้นไปอ่ะโอ้ไม่ไม่ดูแล้วกันโอเคเอากุญแจมาครับ ไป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  อุ้ย อะไรเปิดให้เลยเหรอ พอโอ้ค้อนเก็บได้ไหม อุ้ยน้องอย่าร้องเลยนะเขาร้องอ่ะ เฮ้ยนี่ไงช็อกโกแลต เมื่อไหร่จะหยุดลองวะเนี่ย <coughs> อ๋ออุ้ย what is that วิ่งไปไหนอะ มันมี ชี้มานี่ครับ ให้วิ่งตรงนี้วิ่งยังไง หรือว่าจะ โอ้ โอ้ตัวอะไร เดี๋ยวอ๋อนี่วิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิรออะไรอ่ะ วิ่งได้แค่นี้เองเหรอเดี๋ยวใจเย็น ชิด เฮ้ยเอาติด ไปประตูไหนอันนี้ไม่ได้ วิ่งได้แค่นี้โอเค ขอบใจนะ แล้วไงต่อครับมันไปยัง ไปแล้วปะ โอเค เอา ไปไหนต่ออ่ะ ท่อนี้เหรอครับ โอเคอุ้ย อุ้ยหลบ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 ใต้นี้ มันจะมาปะ มาปะเนี่ย ไม่มาใช่ไหมไม่มานะ โอเคออกนี่ครับ โอ้ shit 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 หลบด่วนเลย มาแล้ว โอ้ย เอา เดี๋ยวนะ เห็นเหรอ ก็ผมหลบอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เอาใหม่ เริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เหรอ ไป อ๋อไม่ใช่ ต้องไปตรงไหนตรงนี้ไปกุญแจใช่ไหม โอเค ทำไมให้เริ่มใหม่ไกลจังวะ ไป แล้วก็มานี่ครับ ประตูเปิดเรียบร้อยสเต็ปเดิมแล้วเราก็จะออกมาแล้วก็จะเจอมัน นี่เจอมัน แล้วเราก็วิ่งมานี่เลย นี่ เรียบร้อยหนีครับหนีเดี๋ยวนี่ทางนี้ทางนี้ลืม ไปครับวิ่งวิ่ง ตัวแค่นี้ต้องมาวิ่งหนีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อึ๊บเอาติด เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเค ลอดท่อครับต่อไปลอดท่อ น้องเดินโคตรช้าเลย โอเคแล้วเรามาหลบใต้โต๊ะฮะ หลบ แล้ว นี่ตรงนี้ อันนี้แล้วโซฟาจะมาครับทีนี้ ลิ้นพันละ หลบหลบหลบน้องน้องน้องหลบดิ เห็นปะเนี่ย ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก กลับไป โอเค เดี๋ยวนะผมทำสมาธิแป๊บหนึ่งคือเราสามารถเฮ้ยเลือดเหลือ28อ๋อ เราสามารถใช้ของโยนครับเพื่อเรียกร้องความสนใจแบบให้มันไปที่อื่นได้ ฮะ เลาะมานี่ดีกว่า <coughs> เรา ไม่มี ไม่มีอะไรให้โยนได้เลยอะ เมื่อกี้โอ้ได้แล้วนี่ เอ้า what เดี๋ยวผมกำลังงุนงง หรือเมื่อกี้มันคือความฝันครับ ไม่แน่ใจอะตอนนี้เราออกมานอกบ้านได้แล้ว และเรากำลังจะมาที่อันนี้เก็บได้เก็บมาก่อนครับเผื่อโยน ข้างนี้ไม่มีอะไรเนาะ เข้ามาในนี้เลยละกัน อ่ะ อ๋อนี่ครับเราเอามาใส่ได้อ่ะ วางไว้ เราสามารถนี่ เอา เดี๋ยวเข้าไปดิ โอเคอยู่นี่นะ เราสามารถตุนของครับ เอาไว้เขาเรียกอะไรดึงดูดไม่ใช่ดึงดูด เอาไว้ล่อ อันนี้คืออะไร สับคันโยกของ อุ้ยประตูเปิดแล้วอ๋อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอ เก็บของก่อน นี่เก็บ ให้หมด งานหนึ่ง มีอะไรให้เก็บอีกไหมครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมใช่หรือไม่ โอเคทีนี้ มาขับจักรยานกันครับทุกคนว้าว ไป โอ้แล้วยังช้าเลย อุ้ยน่ากลัวจัด เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอุ้ย โอโน อันนั้นคือใคร แม่เราอุ้ย อะไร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  What อะไรอ่ะ Baby Blue Nightmare อ๋อ Wishlist now on Steam คือจบแล้วเหรอครับ แค่นี้เหรอ เอา แค่นี้ คือมันเดี๋ยวมันจะมีตัวเต็มออกมาหรือว่ายังไงเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าหล่อนดีใช้ได้สนุกดีครับผม โอเคถ้าชอบนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเกมหน้าครับบ๊ายบายทุกคน